อ่าครับสบายดีพี่น้องปองไปเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ติดตามอ่าช่อง YouTube Bounyoo Channel เนาะมื้อนี้อ่า YouTube Bounyoo Channel จะนำพาทุกคนได้มาติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำเนาะอยู่ทางน้ำฮุ่งไชยะบูลีพี่น้องเนาะจุดที่ Bounyoo ยืนอยู่ตอนนี้ก็เป็นอ่าขัวข้ามน้ำฮุ่งอ่าจุดบ้านที่เมืองบ้านนาไฮพี่น้อง เอาเป็นจังได๋กะพี่น้องติดตามเบิ่ง Bounyoo อีกเนาะว่าอ่า Bounyoo จะได้นำพาทุกคนหันไปเบิ่งสถานการณ์อยู่แคมน้ำเนาะอยู่เลียบแคมน้ำปัจจุบันนี้รู้สึกว่าอ่าน้ำนี้ขึ้นขึ้นสูงเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไวอีกอ่าตอนที่ Bounyoo เริ่มมาใหม่ๆเลยนะเริ่มมาใหม่ๆอยู่แคมฝั่งตัวนี้ยังประมาณอีกห้าสิบ ห้าสิบเซนเนาะที่น้ำจะขึ้นนะแต่ว่าปัจจุบันนี้น้ำบ่ฮอดแล้วพี่น้องบ่ฮอดห้าสิบเซนแล้ว อ่า โอเคเนาะหลายคนที่เข้ามาค่ะติดตาม Bounyoo ต่อไปเด้อ คือปีกายเนาะพี่เนาะปีกาย อ่าปีกายแล้วแม่นน้ำท่วมแล้วแม่นวันที่สิบสี่เนาะวันที่สิบสี่เดือนหกปีสองพันอ่าสบายดีสบายดีปีสองพันยี่สิบเอ็ดพี่น้องแต่ฮอต ปีนี้เนาะปีนี้ก็คือ อ่ามื้อนี้ก็คือวันที่ สิบ สองเนาะวันที่สิบสอง อ่าวันที่สิบสองเดือน แปด ปีสองพันยี่สิบสอง แต่ว่าสถานการณ์นะเป็นห่วงสถานการณ์นะเป็นห่วง <laughs> เดี๋ยว Bounyoo จะพาทุกคนไปเบิ้งอ่าเลียบแคมน้ำเนาะเลียบแคมน้ำแล้วก็ลงไปเบิ้งอ่ะนะขั้วอ่าไปเบิ้งกองขั้วเด้ เดี๋ยวน้ำไล่น้ำไล่ อันตรายพี่น้องเลย เอาขอบใจเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Bounyoo เด้ เห็นบ่เดี๋ยว Bounyoo จะพาทุกคนย่างลงไปเด้อ อืมไปเบิ่งว่าผู้ติดตามอยู่ลุ่มนี้เขาจะเอาเขาจะเอา พอให้ข้อมูลเขาได้บ่ว่า มันขึ้นหรือมันลง เนาะในปัจจุบันนี้ หลายคนก็เกี่ยมเครื่องเกี่ยมข้องแหละพี่น้อง เนาะอยู่มออยู่ไกลนี่ไว้วางใจบ่ได้ ทางลงจะอยู่ลุ่มหันเนาะทางลงจะอยู่มอหันเดี๋ยวเราลงขั้วหันแล้วก็ลงไปกองขั้ว หาพี่น้องที่ติดตามเบิ่งอยู่ไสเนาะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถมีคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ เออไป ย่างอยู่ลงไปลุ่มก่อน อ่านี่เป็นทางลงจากขั้วพี่น้อง อ่าลงจากขั้ว ไป ไปติดตามสถานการณ์แบบใกล้ชิด อ่าฝากกดไลค์กดแชร์อ่าบอกต่อให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันเด้อ อ่าเข้ามาแล้วเนาะข้อคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งอ่าคนละหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่า Bounyou ได้มีการ อ่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ เอฟ ซี เพิ่นกวักมือวับวับโลด โอ้นี่อยู่กองขั้วนะพี่น้อง สถานการณ์อยู่กองขั้วเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ชิดกันเลย สบายดีสบายดีหัวหน้า
สบายดีสบายดี
<laughs> อ้าวขึ้นเก่าหรือขึ้นใหม่นี่นะ ฮะ ขึ้นเก่าหรือขึ้นใหม่นี่นะ ฮะ ขึ้นมาไหมบ่ ไม่ได้ไล่เขาไม่ได้นี่ <laughs> ขึ้นเก่าบ่ได้ได้เนาะ
เก้าไปที่ปีกายแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพี่น้องมึงแม่สังเกตเบิ่งแม่มันขึ้นหรือมันลงนี่แหละเนาะจุดที่พี่น้องเห็นน่ะนะ นี่ สังเกตนี้ก็ได้ เห็นบ่ สังเกตนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย มันขึ้นหรือมันลงนะเบิ่งอยู่นี่แหละ น่าเป็นห่วงเลยพี่น้องน่าเป็นห่วงเลย เห็นบ่ น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วง เพราะว่าเห็นมันไล่เขานี่ดิ นี่ อันนี้แหละ ขณะมันแห้งนี่มันจะไล่ลงแล้ว อันนี้มันไล่เข้ามา เบื้องระดับน้ำอยู่พี่เนาะ ระดับน้ำอยู่พี่ เห็นบ่ โอ้ นี่แม่นอยู่จุดกองขั้วพี่น้องกองขั้ว อ่าบ้านซี่เมืองบ้านนาไฮ รู้สึกว่า ได้เตือนภัยต่อพี่น้องแล้วเนาะต้องค้นเนาะล่ะ อันตรายอันตราย เห็นบอกพี่น้องดิ น้ำมันนะ มันไล่เข้ามา เดี๋ยวไปเลียบเบื้องนี้อีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะเลียบเบื้องนี้เทื่อนึง นี่รู้สึกว่ามันไล่เข้ามานี้เด้ เห็นบอกพี่น้องเอ้ย นี่ คันถ้ามันแห้งนี่มันจะบ่ไล่เข้ามาแหละ อ่าจากได้ลูกซุก เอามันไล่เข้ามาสมโอนี่นะ นี่ มันไล่เข้ามาสำนี้นะ ต้องได้ไปท่ามมึงอยู่ผู้อยู่หม้อพี่แหละ โอ้ขึ้นแท้พี่น้องขึ้นแท้ คือเริ่มบุญยูเริ่มมานี่ยังประมาณวงห้าสิบ เนาะยังประมาณห้าสิบเซนที่นำสิขึ้นท่วมแต่ว่าปัจจุบันนี่บ่ฮอดละมาโดนแล้วเนี่ยไอ้ ฮักก็มาเนี่ย เอาติดตามต่อไปติดตามต่อไป เกียมเกียม <laughs> โอ้ ท่วมแท้แท้แท้ เป็นไรเอ้ยมาแต่เช้าเนี่ย เนี่ยห้ามมาฮอด เออ เออเบิ่งเบิ่งไปถามเป่าเป่าเอาเนาะ ป่าเป้า สบายดีเขามาเห็นบ่นี่นะ เขามาใหม่เนาะ ป่าเป้า เกี่ยมค้นเครื่องนี่แหละเป็นจังซี่นะพี่น้องเอ้ย อืม คุณนะอันนี้มัน อันนะตะกี้มันเป็นตลาดมืดพี่น้องเนาะเป็นตลาดมืด เห็นบ่ น้ำนะ พี่ลึกไล่พี่ลึกไล่ มันสิเอาอีกแท้บ่ อันถ้าบ่แห้งนี่ลงเอาอีกแท้ มันกำลังเข้ามาไหมเนี่ยมันไล่เข้ามานี่นะตัวนี้คือการ ว่าพี่น้องเอ้ย ขอบใจพี่น้องที่ติดตาม Bounyoo เนาะ Bounyoo จะได้อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งเป็น อี พี ต่อไปฉะนั้นฝากพี่น้องได้กดติดตามไว้เนาะแล้วว่าสถานการณ์น้ำอยู่ในมื้อนี้เนาะวันที่สิบสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองนี้จะเป็นแนวใดพี่น้องเอาขอบใจเด้อทุกคนเด้อเอาไว้ติดตาม อี พี ต่อไปเนาะ ขอบใจทุกคนบ๊ายบาย